โอ้
อู้
โอ้พี่น้องเอ้ย
อู้
สมาลายเลย อืม
น้องไผ่บะทอนเองนะพี่น้องเอาไปแกงเนาะแกงเพะเนาะ เป็นเมนูพี่น้องแกงหน่อไม้ปิ้งปลามื้อนี้
ฮักเลยดิ
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี FC สุขุมสุคนพี่น้อง มันมายามมองคือเก่าพี่น้องยามตอนเช้า กับเช้าแล้วพี่น้องสวยล่ะตื่นสวยแน่มื้อนี้ <laughs> ตะเป็นขึ้น ตื่นสวยหลายมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
นี่มากับวัดสกลเนาะพี่น้อง
สบายดี
กลับมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องมาสิมาประมาณมากับวัดสกลมื้อนี้
ว่าคนมาเนาะ
ว่านนี่ตอนแรกมากับบ่าวคำศรีเนาะ มานคักพี่น้อง มานี่ดี มันนี่ก็ ไปเบิ่งนำกันมันสิมีน้ำแต่ว่ามองข้างโคกกับจังเนาะ โอ้นี่บกบ่ได้สักคนเลย
เออ
น้ำบกบ่ได้ นี่ซ้ำ เอาไปใส่หม้อ จะไปกุหม้อหั่นล่ะพี่น้อง
เฮ็ดดีนะหัวเนาะ
โอ้ย น้ำบกบ่ได้นี่ <laughs> หม้อสิบ่ข้างโคกบ่เฮ้ย ไป โอ้น้ำบกหลายเมื่อวานนี่พี่ได้พี่น้องน้ำมันยังขืนหอดแถวนี้พี่เนาะ แต่นี่มันบกลงมันละ ตึกฮะ ว่าท่านไปหอดเลย โอ้ คะแนนแต่ว่ามองใส่อยู่น้องพี่น้องใส่แบบว่าตามน้องไปนะ โอ้ยข้างโคกหมดแล้วมอง อ๋อ มานอยู่บ่เลยพี่น้อง <laughs> มองข้างโคกหมดแล้ว
ตอนนี้เนาะ
โอ้ มองข้างโคกหมดเลย
มีปลาอยู่เลยเนาะ ใช่ปลาเฮ้ย
ดีเด้
นี่นี่เฮ้ย นี่ โอ้บ่ถือได้คือว่านี่เนาะ
คืออยู่แต่ว่าร้ายคือว่าเนี่ยเนาะ
กินง่ายพูดเนาะมองกลางไว้เนาะ
นี่ปลาปีกไก่ นี่มันค่าอันนี้น้ำมันบกเขามันค่าอัน แต่ว่าใบใหม่มันลายเนาะ
อืม
ปลาปีกไก่ วันนี้ละได้แล้ววัน น่ากระถือกูเลย กูเลยแล้วบัดนี้มอง
ยังเป็นอยู่ ยังเป็นอยู่ฮะ
ฮะ
ยังเป็นอยู่ป่ะ
ว่ามันก็ยังสดอยู่ โอ้มองที่เช่นเอาไปใส่เยอะเนาะบนทางเนาะ บนทางรถ
เจ้าหัวอยู่เนี่ย
ฮะ
เจ้าหัวมองอยู่เนี่ย
สองหัวนี่แหละมองสองหัวแล้วกูบนแล้ววัน
พูดกันมี
เออ
อยู่แถวพุ่นบ่
มึงที่ ขวางโขกวะ
ป้าน้ำบกไว้เนาะ ว่านี่จึงขึ้นฮอดพุ่นบ่เป็นการ
เออ ว่านี่มันกับเพียงแอวเนี่ย วิ่งกินอยู่บนทางมือนี่
กู้เลยบ่นี่เว้ย
กูเลิกแล้วใส่เอาเนี้ย น้ำมันบกนะ
คิดว่าจะสิใส่เอากระปูเอาหอยอิหยังบ่แม่นเนาะ กู้ใส่กระซ้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำมันบกเลย ดีแต่ว่า มันยังบ่บกปลา มันยังยังซ้ำนี่
พดยากในขนาดบกเนาะ กู้ยากเนาะ
เออ กูเนี่ยอะไร
เจ้าก็ได้ไอเดียเนาะก็เห็นแต่พวกสั่งเข้ามา
ฮะ
ใส่กระสอบกระซ้ำเนาะ
โอ้ย
คอยม้วนๆใส่กระสอบเลยคันคอยกู้
จ้ามันง่ายไหนเวลาเขาใส่เวลา
บ่
มาถึงดินจ้ะ มันจะจิเอายังมาถึง นะ
เคินอยู่
มาตอนน้ำขึ้นมันกระตือแล้วเฮ้ยมันอันนี้
ปลามันดินน้ำเนาะ
มันคือแต่อันนี้ ใส่ปูปลาหน่ะนะไม่ใช่ โอ้ ปลาปีกไก่เนาะแต่ก่อน
มาถือกันอยู่เถอะคือ น้ำบกปลาเพิ่นเนาะ
ปลาปีกไก่เด้อ ใส่หม้ออันนี้จิกดีอยู่ ขนาดนั้น มองสี่เส้น
จักเส้นนี่
นี่สามเส้น
สามเส้นเนาะ
ตัวสี่เส้นมันสิใหญ่กว่านี้แล้ว ปลา มันขึ้นมาไข่ปลานี่ ขึ้นเนี่ยมันก็จะหาลายลง
มาบ่เป็นดอกมาหากินหาอยากเนาะ
ฮะ
สงสัยจวนจังสิถือ
ใช่
หมองมันบ่มีเหอะ
เนาะ
คือฮอดปลอมขาวๆพุ่นแม่นบ่ ใส่เอาปลาหรือใส่เอาหอยนี่ บ่
หอยถือผู้ของเมียผู้
พูดนี่หอยพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนระบบบ่ว่านี่ถือกับปลา
บ่ถือแค่นี้ แต่ว่ามัน
มันบ่โหกบ่รู้แน่เลย
มันโมเมนแนวนะมันนี่ โมเมนทางเที่ยว เป็นปลาขาวเนี่ยเป็นยังเนาะ
อยู่ซั่นบ่
มันพันมันยังกันนะ
โอ้
หอยก็ได้เลยนี่หอย
เฮ้ยปลาออกที่มันสิเน่า
ปลาเอียงวะ มันเน่าแล้วนี่ หน่อยนึงก็ยังมาถึง ถือบ่ เป็นนมสากลมานะวะ
แม่นดอก
ได้ดีเลยสากลบุ
หอยจูบบ่ เอาไว้แล้วแหละ เอาไว้โลดแกงใส่หน่อไม้
ใช่เป็นสากลมานะเนี่ย
บ่แม่นดอก มันถือมันเป็นงวดมันเด้ถือกันเด้ นี่ย่อขึ้นเบิ่งฮะตัวนี้ย่อขึ้นเบิ่ง ขาวผุอยู่นี่ เด้
ปลายัง
ยังเป็นๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ปลาคุยลาบ
ตัวใหญ่นี่นะ
มันจะปลาไข่อะนี่เนาะปลาเนี่ย เดือน 7เดือน 8เนาะ เดือน 6เดือน 7เนาะ
เดือน 7นะ
เขาเดือน 8เดือนอันนั้นเฮาเลยเนาะ
ที่ 4ที่ 5เลย
ปลายังไข่อยู่ ต้องพ้นหากะมะเฮ้ย จะเขาใส่ตุ่มปรากฏอยู่บริเวณหมู่บ้าน จะถือจะบ่ถือ
หาเบิ่งคันถือเข้าไปขายแถวเฮือนน่ะ แต้ม
ยังวะ
ถือกันสิเนาะ ตัวนี้ยังใหญ่เห็นดีหนึ่ง โอ้ไงเฮ้ยตัวมันใหญ่เฮ้ยตัวนี้เฮ้ย โอ้ ยังอีกหัวหนึ่งอยู่ ใส่ไปเพิ่นเด้อ หัวที่สองพี่น้องเอ้ย หัวนี่คือในนอกปลาบวนได้แต่
วันนี้ปิ้งได้แล้วแต่
ปลาเป็นยังไงเลย
โอ้
โอ้
ยังไงนะงูยัง
ยังเลยเจ้าคือมานงูเถอะเจ้า
คือเขายึดเถอะ
ตะปูก็ถือพี่น้องงูยังเลย งูยังเออมัน
งูรังแฮบ่ แม่นบ่
เอาไป บ่าวแถวดิ ถอด
เน่ายังวะเน่าปลาบ่
คือแม่นได้เด้อน้ำปลาโคหน่อย
ปวดจังได๋ล่ะบัด มันทันตายแล้วนี่ วะ ปึ๊ดเถอะนะวะ
พูดออกกันนะ
หูดก็หูดทางนี่มันยากได้คือ ส่วนเกตมัน
ชี้ก็ได้
สีกนับมันเนี่ย เน่าเน่ายังเน่าปลายแล้ว มันขางโขก
เราปลาเนาะเด้อ
งูดังเฮเนาะ มันจะมากินปลาเน้นปลาเนาะ ปลามันดิ
มา ถือกับลักอย่าซ้ำก่อนเนาะ บ่ได้ยามมองก็ยังเสือเปื้อนพี่น้อง เสียถือเกิบ <laughs> เกิบนิ้วแขนนิ้วแขนศอก
เกือบ น่ามาปวดแบบ
เสียเมื่อบ่ฮะ
ฮะ
เสียเมื่อบ่งูฮะ
เมื่อยนี่
นึกว่าจะสิเมื่อ
อ่ะมันงูเห่าวะ
บ่แม่นนะ
ฮะ
บ่แม่น งูเห่าเกล็ดใหญ่กว่านี้
เห็นเหรอ
งูนะแฮ
โอ้
เป็นตาย้านแท้
โอ้ย เน่าสะเอืองอยู่เอ้ย ปลากระเดิดปลาหน่อยปลา2 คูณ 5ตัวนี้ พดมันถึงซ้ำเน่า
ซ้ำปลาแดกนี่เนาะน้ำแกงนี่เนาะเพิ่น ใส่ปลาเค็งเนาะ น้ำแกงเนาะ
นี่ให้กระปูอันนี้
ตะปูก็ถือพี่น้องเอ้ยโห บ่แม่นปูทะเลเด้อนี่ ปูนาเด้อนี่
ปูนาปูนา
ปูนาปูนา บ้านเฮาคงสิบ่มีเนาะปูทะเลเนาะ มีแต่อยู่หาดเนาะ
ถึกแล้วพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่
แม่นอิหยังล่ะนี่ <laughs> จระเม็ด <laughs> โอ้เสียเมื่อนำ
บ่ได้เห็นหน้าตาเลยเนาะ
เอาโคมเลย
ตายเลยพี่น้องเอ้ย
โคมมองเลยพี่น้อง
โอ้ย ตายดะ โอ้หอยเอ้ยก่อน หอยลายๆเลยนี่
เพิ่นพาหอยมาบ่
ถืกปลานำอีกเนาะ
นี่
โอ้ย
โอ้
อู้
โอ้พี่น้องเอ้ย
อู้
จะมาลายเลย
โอ้
ทางผ่านนี่เนาะ
เออ หมอนมันเที่ยวเด้
นี่นะจะก็บ่ใส่นี่
ฮะ
เหยียบน้องไปเลย
บ่ใส่ตัดแน่นี่มันจังได้ เหลียบน่ะมันบ่ถือ มันบ่เที่ยวมันเที่ยวมันก็เที่ยวบ่อนเดียว เป็นบ่อนมันเที่ยว
อ๋อถึกลายแท้
ว่านี่เนี่ยนี่ได้จนชุดเหมาะ
ปุ่มๆเนี่ยเลยเนาะ อย่างเงี้ย ขาวผุ
ปิงกลายพี่น้อง
หากินง่ายเนาะ วิถีชีวิตมันเนาะเนาะ เอาปลดจ้ะ
โอ๊ยจังไหน ปลาปีกไก่ปลา ย่านปีงกินอยู่แพ้ บ่ว่าย่านหรอกช่างมันกินแต่กับเลือดบ่ตุดฮะ
เลือดออก
เลือดตุดเนี่ย
เพิ่นนี่มาจากน้ำปลามานี่ <laughs> จึงมาถือกัน วันไหวใหญ่ตัวนี้
เป็น โอ้ย
เนี่ยแล้วนี่หนุกๆ พี่น้องเอ้ย
กูก็ย่อกูอีกนะ
ไป
นี่
ไม่อยากเลย ไม่ไหว
อย่าปิ้งแต่ว่าสกอน
มารยาทนะ มันดมอยู่มันยังไม่ปีง พี่น้องเอ้ย
ปลา มันสิปลดเองเนาะ
สิชุดแรงถือพี่น้องเอ้ย เนาะขึ้นมาค่ะ สุดแรงถือ มันดุมมาอยู่นี่ โอ้
ข่อย
แดดก็ออกแล้วมาสวยผุดมาเลย
ตื่นช่วยเว้ย
กลางโคก ทั้งโคกก็ถือนี่ อยู่แห่งได้เฮ้ย ขาวฟูอยู่ อยากเน่าเลยพี่น้อง แล้วเหรอวะนี่ มองข้างโขงเนาะ
แล้ว
พอดีเนาะ คันมาผู้เดียวจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
กูเนี่ย
เกือบมันเกอะๆ กะๆ เชื่อสิถ่ายคลิปถ่ายหยังหั้นแหละ
ปลาเรียบร้อยแล้ว หัวนี่ถืกแน่นะ หัวนี่เนาะ
เอาเลยติปลานี่
เอามันใส่ตัด เออ ไปเก็บเอาหลัง มันสิเบิดแล้ว พายุพายุบัด มันสิบ่ได้กินแล้วบัดนี้ ปลา ปูปลาเนาะ
กินก็สิไปหาอยู่ห้วยอยู่ฮ่องคือเก่าหั่นแหละ
บาย กินก็กินดู กินเอาเถอะเนาะ สูเนาะ ยัดใส่พร้อมกันเลย
ใส่มันก็ยุง หาสนบ่เห็น
โอ้ย นี่เดือด เอาอีกละ ไป
เก็บเอาในที่ป่า
มาไป ปูปลาหน้าหนาว ตอนสิเมือพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งงัว มันของเนาะ งัวลำ ของอยู่ในป่าพู้น ต้องใช้เขาไปเมื่อคืนนี้ตอนฝนตก <laughs> เพราะว่าล่ามเสือกมันนะ เสือกมันยาวเนาะ มันฝนตกแต่มันมักแล่น มันมักปบเข้าป่า ที่จริงหั่นมันก็มีบ่อนเนาะอยู่แล้วนะ บ่อนมุงไว้หั่น เป็นโฮงแฮมเนาะ มัน เห็น เห็น เออ ของอยู่ป่า <laughs> คือว่าเพิ่นไปไสพี่น้อง มาแต่ยามมองบ่เห็นงัว ตั้งแต่เช้าพุ้นแหละบ่เห็นเนาะ ก็เลยยามมองแล้วก็เลยคิดว่ามันสิของหั้นแหละ ก็เลยเลาะหาในป่า แม่นอีหลี ของอยู่ป่า <coughs> รอนปล่อยเพิ่นไว้พี่น้อง แต่ยามเช้ายามแลงเนาะ มันจะออก อันฝนบ่ตกมันก็บ่เข้าป่าดอก นี่คือแดดออกแล้วมันก็สบาย เพราะว่ามันมักแดดนะ งัวเนาะ มันบ่มักฝนตกพี่น้อง มันก็เอาน้ำมันยังให้มันกิน มันก็กินแบบสบายใจพี่น้องเอ้ย กินแบบสบายใจ ปล่อยแบบ <laughs> ในทุ่งนาเนาะ น้ำก็เอาให้กิน หัว น้ำก็มีให้กิน อำนวยความสะดวกให้คักบ่คัก บางทีอันนี้ก็มุงไว้ให้นี่ บ่อนนอนฝนตกกันฝนกันแดด
อำนวยความสะดวก
ไฟก็ลังไว้ให้ มีไฟลังไว้ให้เด้อ น้ำก็มีให้กิน นี่ น้ำนี่ฝนก็ตกลงมาเนาะ บ่ตกเขาก็ตักมาให้กิน หญ้าก็บ่อึดบ่อยาก วันนั้นอยากหนี <laughs> คันบ่เฮ็ดฮั้วก็อยากไปหลาย จักมันจั่งใดเนาะ แทนที่อยู่บ่อนมันสะดวกสบาย ไปบัดนี้ เมือบัดนี้ ไปเมือแล้วพี่น้อง
ไป
ไป สวยแล้ว ตอนนี้สิมาเอาหน่อไม้เนาะพี่น้อง หน่อไม้สางไผ่เนาะ เอาไปแกง
งัวก็บ่มีกิน งัวก็บ่มากินนะงัว
บ่ โอ้ หน่อไม้สางไผ่บ่ทอนเองนะพี่น้อง เอาไปแกงเนาะ แกงเผ็ดเนาะ เป็นเมนูพี่น้อง แกงหน่อไม้ปิ้งปลามื้อนี้
หักเลยดิ
หึ
หักเอาเลย
เออ
สองหน่อ
นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย สบาย หน่อไม้สางไผ่เนาะ เอาหน่อยไหม ฮะ เอ้ย นอนต่ำๆ อันนี้ซะ บ่ บ่
ไปว่ามันใหญ่สิ เป็นไปก่อนปะ
ไปก่อน มีสองกอสามกอพี่น้อง
ได้อีกสามสี่หาง
บ่าวสกลเพิ่นสิแกงหน่อไม้พี่น้อง นี่เมนูแกงหน่อไม้ ปิ้งปลา แต่ก็ไปติดตามรับชม EP ต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ
นี่ยังบ่มีสัตว์
ฮะ
ก่อน
บ่มีนะคนเอามันแปน มันคืออยู่หั่นนะมันหก
หากินง่าย
เนาะ มันก็ มันบ่ได้งามเลย ไม้สางไผ่เฮา เป็นไม้น้อยๆ นี่แหละ โอ้ แก่คัก อยู่ ครับ โอ้ มันขึ้นยาวเลยก้นตัวนี้ กินละอยู่บ่
นี่ เอาตัวนี้
ฮะ
นี่ ตัวนี้
เออ เออ
พอ ไป
พอปะ ไป ฮะ โอ้ ผักบ่มี ปิงก็พอปิง ขอโทษเด้อพี่น้อง ปิงกะหลายเลยจ้ะ เหือค่ะ
โอ้ย
ฮะ
เฮ็ดดีๆ ดีบ่
ลึงเข้าตี้โตกะ ผู้ย่างไปหัวผู้
อ๋อ อย่างนั้น
ปิงกินเท่าไหร่นี่ เอาวะ
เอาสนามนี่แหละ
เออ น้ำจะเหมือนน้ำ ลึงเขา น้ำห้วยกระบกแต่พี่น้องเอ้ย ขุ่นเนาะ
เบ้ง เบ้ง เบ้ง
ไปพี่น้อง เออ มาเลยเนาะ โอ้ ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้อง พอแล้วแพะแล้วเช้าแล้วเพลอยู่เนาะ ก็สิไปเอาหน่อไม้ไปกิน ไปแกงกินกับปิ้งปลาเนาะ เดี๋ยวติดตามตอนเพลไปแหละ EP ต่อไปเนาะพี่น้อง สิได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี